สวัสดีครับ ผมป้องนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีเต็นท์ใหม่จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้คือ วิลา vidalido นะครับ Teepee Auto นะครับสำหรับคนที่ชอบเต็นท์แบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับทรงกระโจมนะครับทรง teepee ในความเห็นผมนะ ตัวเนี้ยกางง่ายสุดแล้ว รู้สึกตอนนี้เขาจะของจะขาดตลาดด้วย ตอนนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยต้องบอกว่าผมป้ายยาเพื่อนซื้อมานะครับ นี่ก็ยืมเข้ามารีวิวนะครับเอ่อซื้อมา ห้าพันห้าร้อย มั้งถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ไปหาเนี่ยหาราคานี้ไม่ได้เลยนะครับ เหมือนราคามันขึ้นไปหมดเลยอ่ะมีอะไรมาบ้าง อันนี้เป็น flysheet นะครับผ้าคลุมนะครับ แล้วก็เป็นตัวเต็นท์นะครับโอเค ผมเข้าใจว่าสมอเนี่ยไม่อยู่ในนั้นก็อยู่ในนี้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ที่บอกว่า auto เนี่ยเพราะอะไรอ่ามา เราลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราก็ค่อยๆกางได้เลยนะครับนะครับ แบบนี้อ่าแล้วเราก็มามาเข้ามาใกล้ๆนี่นะครับ ถ้าสังเกตดู เสาเป็นเหมือนร่มเลยครับอ่านี่นะครับ ดึงจนมันแก๊ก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 คือร่มอะครับว่าง่ายๆครับปึ๊บแล้วก็มันจะมีตรงนี้นะครับ เที่ยวตรงนี้เสียบเข้าไปหมุนปึ๊บครับ นี่นะครับบีบนิดนึงให้มันจะได้ไม่ต้องตึงมากเวลาเข้านะครับนี่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็หมุนฟึบแล้วก็เสียบ คือจริงๆแล้วเนี่ย จะคาไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันจะทำให้ตอนกางกับตอนเก็บเนี่ยมันยาก โดยเฉพาะตอนกางตอนเก็บไม่ค่อยยากหรอกครับ ตอนกางอาจจะยาก สู้ดึงเสาให้เสร็จนะครับ เสียบเหลือไว้ข้างเดียวหรือสองข้างก็พอนะครับปั๊บปั๊บจะบอกว่าเสร็จแล้ว เกือบเสร็จแล้ว ฟับโอเค หลังจากกางนะครับถ้าเรามาเดินดูรอบๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีประตู สองข้างนะครับ อยากได้วิวทางไหนก็ ก็ตามนั้นนะครับ เจ๋งไม่เจ๋ง หมุนคนเดียวก็ทำได้ นะครับ นี่หมุนอย่างนี้ปั๊บ เราก็ยึดสมอ นะครับ นะเขาก็มีรูมาให้ก็ยึด ผมยึดแค่แบบคร่าวๆเนาะ ให้เห็นว่ายึด นะครับ แล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ อ่าดึงให้ตึงทั้งสี่มุมฟับ ตัวครับกางง่ายบอกเลย กางง่ายสวยใหญ่ไปป้ายยาใครก็โดน ถ้าหาของได้ในราคาที่เหมาะสม หรือถ้า ไม่เหมาะสมได้ก็อันนี้อยู่ที่ ความพึงพอใจนะครับอ่ะผมตอบแค่นี้พอ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ คลุม นะครับ จริงเวลาคลุมเนี่ย แนะนำว่าให้ทำสองคนนะครับ ทำคนเดียวได้ไหมมันก็พอได้ ก็ยากหน่อย นะครับ มันก็จะ มีแหลมๆลงไปในกระโจมพอดี ตามนี้ ครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับถ้าสังเกต ก็ไม่ได้ต้องตอกสมอเพิ่มนะครับ แปะ สี่มุม คือ ต้องบอกว่า vidalido เนี่ย เขาคิดมาดี คิดมาแบบ จะพูดว่าเทพก็ไม่ผิดนะครับ นี่คือ ผมเคย ไปยืน ให้คำแนะนำเพื่อนตอนที่เขากางเต็นท์อันนี้ครั้งแรกครับเป็นเพื่อนผู้หญิง ไม่ได้กางเองนะครับแค่แนะนำเพราะว่ากลัวว่า พอถึงเวลาเขาไปคนเดียวแล้วเดี๋ยวเขาจะกางไม่ได้เพิ่งมากางเองนั่นแหละ ต้องบอกว่ากางมากกางง่ายมากเลยนะครับ ง่ายน่าเกลียดอะ กางง่ายน่าเกลียดเสร็จแล้วอะเนี่ยเสร็จแล้วถ้าอยากให้สวยงามก็ ขึง นี่ นะครับขึงสี่มุมให้อากาศเข้านะครับ โอเค สิ่งที่ ผมเชื่อว่าเขาให้มานะ เดี๋ยวผมไปเช็คให้อีกทีนึง ไม่มีเสา เพราะผมจำได้ว่าตอนเพื่อนผมกางเนี่ย มันมีเสาแล้วมันก็มีสมอบกด้วย เข้าใจว่าน่าจะเอาไปเก็บ อ่ะ นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็คือจริงๆเนี่ย มันตั้งเสาได้ สองอัน แบบนี้ เสียใจว่ะ เดี๋ยวผมไปหาเสาผมมาตั้งเอง ก็ต้องบอกว่า ขออภัยนิดนึงนะครับ เป็นการกางที่รีวิวที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ เพราะเผอิญยืมของเพื่อนมาแล้วก็ไม่ได้เช็ค แต่ว่าจริงๆเขามีเสามาให้นะ เนี่ยเนี้ยเขาจะมีเสามาให้สองต้นนะครับ แล้วก็มีถุงสมอ สมอไม่ใหญ่ สมอแบบเล็กๆอะครับ ตามสไตล์ vidalido อันนี้ก็ อันนี้นะครับ มาถึงปุ๊บ เราก็ วิธีกางเนี่ย กางได้หลายแบบนะครับ ผมกางแบบที่ผมอยากกางแล้วกันนะ นี่ แฟบ อย่างนี้ อ่า มามาจับหน่อยแค่นี้พอ ก็จริงๆต่อก็ดูแบบแนวเต็นท์ก็ได้นะครับ เลยเต็นท์ออกมานิดนึงก็ได้ ผมทำแบบไวๆให้ดู ไวๆ เรียกว่าลวกๆก็ได้ แป๊บ ไหนดีฟะ โอ้ ไม่มี มัดออกก็ได้นะครับ ทำให้ดูแบบไวๆ อ่ะปึ๊บเมื่อแดดมาก็ร้อนทันทีนะนี่นะครับ โอ้ น่าจะต้องตอกสมอเอียงข้างออกมากกว่านี้หน่อย นี่นะครับก็คือแบบนี้ ส่วน ตรงนี้เนี่ย ถ้าอยากให้ตึงอีกก็ต้องดึงเชือกเสริม นะครับ ก็ ก็มีที่นั่งสบายๆนะผมว่าเนี่ย มีทาร์ปให้ นั่งมีเก้าอี้อันนึง ก็สบายๆอ่ะผมเอาเก้าอี้มานั่งให้ดูเก้าอี้ผมใหญ่หน่อย นี่ นะครับ ก็นั่งได้จริงๆตรงนี้เนี่ย ปลดซิปขึ้นนะครับแล้วก็กางให้มันใหญ่ ได้ด้วยนะผมกดซิปให้ดู นะครับนี่ครับ แล้วก็ดึงเชือก นะครับ ก็จะได้โอ้ย ใหญ่เลยตรงเนี้ย นะครับ ผม ไหนๆเปิดแล้วดึงให้ดูก็ได้ นี่ นี่ขนาดนี้แล้วนะ นี่ครับมันก็จะปานไปประมาณขนาดนี้ อ่ะเข้าไปดูข้างในกัน ไป ข้างในเนี่ย ใหญ่โต นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะสัก สองคูณสองมั้งอ่ามาพัดถือหน่อย นี่ครับ ผมเข้าไป ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบห้า นอนคนเดียวเนี่ย โหแม่งต้องกิ้งหนักอ่ะถึงจะชนได้นะครับ ไปกับแฟนสองคน เหลือๆนะครับมีที่วางของด้วย นะครับ มุ้งหน้าหลังใหญ่เบิ่ม นะครับเพราะนั้น อันนี้คือ
ป้าต้องยืนสิยืน
อ่านี่ ตรงกลางยืนได้นะครับ อ่ามาส่งมาให้ผมดูนิดนึง อ่ามา ตรงกลางนะครับ ยืนได้ หัวขยับนิดนึงก็ชนแต่ยืนได้ยืนได้ เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ไม่เมื่อยนะครับอันนี้ โอเคโอเคมากๆ อ่า ปิดให้เขาก่อน แวบ โอเคครับก็เสร็จแล้วนะครับเอาจริงๆถ้าเกิดของครบๆนะครับไม่ต้องหาของเนี่ยผมว่าเต็นท์นี้นะ โอ้ย ห้าหกนาทีก็เสร็จแล้วมั้ง นี่ผมแบบดูจากแบต GoPro ที่ผมเหลืออยู่เนี่ยเหลืออยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะ แปลว่าผมกางเร็วมากขนาด มัวๆซั่วๆแล้วด้วยนะ อันเนี้ยเต็นท์เนี้ยบอกเลยนะครับว่า ผู้หญิงก็กางได้เด็กก็กางได้ คนกางเต็นท์ไม่เป็นยังกางได้เลยเนี่ยถ้ากางร่มเป็นเนี่ย คือแค่นี้เลยครับดึงแปลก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  ขึ้นอ่ะ จบ อ่ะ เก็บให้ดูด้วยจะได้ดูว่าเก็บยากง่ายยังไงนะครับอ่ะมา ฟึบ อ่า เก็บนะครับก็ reverse จากที่เราทำ นะครับ ถ้าเป็นปกติเนี่ยก็ทิ้ง carabiner ไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องมาแกะแบบผมเพราะว่า มันก็คงเป็นเต็นท์ของคุณเองเผอิญอันนี้มันเต็นท์มันเต็นท์เพื่อนผมแล้วอุปกรณ์ผมผมก็เลยต้องแกะ นะครับ แวบนะครับ ก็รูดซิป อันใน แวบ อ่าเอาของด้านหน้าออกนะครับ ปลดเสา นะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ รูดซิปเก็บให้เรียบร้อย นะครับ นี่ ครับ ก็ปลด ระหว่างเดินปลดนะครับก็ ก็ปลดน็อตอันนี้นะครับ ปลด วับ อ๋อเหลืออีกด้านหนึ่ง นะครับ เราก็ ค่อยๆลูดออกมา อ่า แล้วก็ พับให้เรียบร้อย ครับ แล้วก็พับ โอเคครับ หนึ่งในจุดสำคัญนะครับก็คือ เวลาเราเก็บของเนี่ย เอากระเป๋าเนี่ย มาวางนะครับ ไม่งั้นเนี่ยพอพับไปเนี่ย มันก็ จะไม่พอดีเต็นท์เอ้ยไม่พอดีกระเป๋านะครับเนี่ยแบบเนี้ยผมก็รู้ละโอเค ชิ้นนี้ผม พอดีกระเป๋านะครับ เสร็จปั๊บ ก็ไล่ถอนสมอเลยครับ โอ้ โอ้ โอเค นะครับ แฟบ อย่าลืม เปิดซิปไว้นะครับถ้าไม่เปิด ลมก็ไม่ออกมันก็จะไม่ค่อยยุบนะครับ วิธีก็ ปลดเลยครับฟึบ นะครับ ค่อยๆลงนะครับ มันจะมีสองตุ่มใช่ไหมครับเราเฉพาะอันล่างลงก่อน นะครับ นี่ค่อยๆเก็บทีละนิดทีละนิด นะครับลงมาอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงเนี้ยอยากแกะก็ได้ไม่อยากแกะก็ได้นะครับแล้วแต่ นี่เก็บ นะครับ นะครับ ฟับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ พับ แล้วเราก็ จับเสาที่มี เดี๋ยว รวบ รวบ นะครับ อย่าลืมว่า ของเราเป็นร่ม นะครับ ก็รวบ แล้วก็ม้วน อ่า ม้วนเสร็จ ก็มาวางทับนะครับ แล้วก็ม้วนอีกชั้นหนึ่ง เรียบร้อย เราก็ ใส่ถุง ตามระเบียบ เสร็จแล้ว เร็วมาก กางง่ายเก็บง่ายนะครับตัวนี้ แนะนำเลยสองคนนะครับ กันแดดกันฝนได้ระบายอากาศดี ขึ้นลงเร็ว นะครับคุ้มมากๆถ้าหาราคาดีได้นะครับ ก็ วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ถ้ามีคำถามก็ drop ไว้ในส่วนของคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมรีบเข้ามาตอบให้ครับสวัสดีครับ